คุณไหมครับว่าทำไมจะต้องเอาปากกานี้มาครับ ลองขายปากกาให้ผมหน่อยดีไหม Sell Me This Pen มีใครยังจำฉากในตำนานจากหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street ได้บ้างครับ Sell Me This Pen นะ ฉากเนี้ยผมคิดว่าถ้าใครไปเป็นพนักงานขายแล้วลองไปสมัครงานเนี่ย อาจจะถูกผู้สัมภาษณ์เขาถามเลยว่าขายปากกาให้หน่อยได้ไหมนะครับ หลายๆคนนะ จนถึงวันเนี้ยก็คงงงเป็นไก่ตาแตก ขายปากกายังไงวะอ่ะสมมุติว่าถ้าผมเป็นเด็กจบใหม่แล้วกัน ผมก็คงบอกว่าปากกาเนี่ยมันสีเหลืองสดครับ เขียนน่าจะลื่นทนนานครับ ดูแล้วทนทานครับ ใช้งานสมบุกสมบันได้ หมึกนี้นะครับ เซ็นงานแล้วได้100 ล้านอะไรก็ว่าไป รีบซื้อเดี๋ยวนี้ครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ มีชิ้นเดียวบนโลกด้วยครับ หมดแล้วหมดเลย ฟังแล้วเป็นไง โอ้โห เหมือนกับเปิดทีวีให้ฟังเลยนะครับ เหมือนกับการขายทางโฆษณานะ ประเด็นก็คือเห็นไหม ผมมายืนขายปากกาแบบเนี้ย คุณรู้สึกยังไงอะไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำไม่ได้ให้ทดสอบทดลองหรือว่าไม่ได้อยากได้ เผลอๆนะ คุณสวนผมกลับว่าผมมีใช้หมดแล้วปากกาพวกนี้กูมีหมดแล้วนะ แล้วมันยังไงต่อมันก็ขายไม่ได้เห็นไหมฮะ Sell Me This Pen เนี่ยเลยเป็นฉากในตำนานจากหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street นะต้องบอกว่าผมมีวันนี้ได้ครับไอเซลล์ร้อยล้านเพจเนี้ยดังเพราะว่าผมไปเขียนบทความ Sell Me This Pen นี่แหละเขียนมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้วอะครับแล้วก็ลองแกะ ถอดรหัสครับเลยค้นพบว่าเนี่ยแหละจะเป็นคอนเทนต์สำคัญนะที่ทำให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานการขายจริงๆนะครับทำไมมันถึงทรงพลังแบบนี้ครับคำถามแค่นี้เองนะเรียบง่ายแต่ทรงพลังใช้คำนี้เลยนะครับทุกวันนี้ยังเอามาวัดการทดสอบพื้นฐานของเซลล์ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นเฉลยในหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือหลายๆคนที่พอจะรู้มุกเนี่ยเขาก็จะพูดประมาณว่าช่วยเซ็นปากกานี้กับกระดาษทิชชู่ให้หน่อยเซ็นชื่อให้หน่อยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะถามว่าเนี่ยแล้วคุณมีปากกาเปล่าอ่ะผมไม่มีปากกาเนี่ยคุณต้องซื้อปากกานี้แล้วแหละนะซึ่งถ้าเป็นการขายเนี่ยในหนังหรือว่าพื้นฐานจริงๆที่ผมไปฟังจากจอร์แดนเบลฟอร์ดนะอันเนี้ยเป็นตัวตนจริงนะครับ Wolf of Wall Street มาจากประวัติของคนที่ชื่อจอร์แดนเบลฟอร์ดนะเขาเป็น sales trainer ระดับโลกนะประสบความสำเร็จมากนะครับก็ไปแกะมาแล้วแหละว่าทำไมมันถึงทำให้คุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นพื้นฐานที่ทำให้คุณขายได้ทุกอย่างนะใช้คำนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักการเดียวกันนะ Sell Me This Pen นะผมอยากจะเล่าไปทีละแบบละกันแบบแรกก็คือว่าจอร์แดนเขาสอนอะไรนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านมานะครับแล้วก็พื้นฐานการขายจริงเนี่ยเราจะเอามาประยุกต์ยังไงนะครับ ก็เรื่องของการขายปากกานะจอร์แดนเบลฟอร์ดจะบอกว่าเวลาเขาไปถาม คนที่มาเรียนกับเขาเนี่ย ขายปากกาให้หน่อยอ่ะ หลายคนนะครับแทบทุกคนเขาก็จะแบบ present ไปว่าปากกานี้มันเทพปากกานี้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ เรียกว่าเป็นการ present คุณสมบัติอย่างเดียว ตรงๆเลยก็คือว่า present แต่ความเทพของปากกานะครับแต่นักขายส่วนใหญ่หรือว่าคนทั่วไป ไม่เคยถามครับว่าลูกค้าต้องการอะไร อย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มจากคำถามก่อนล่ะนะครับมันจะมีประโยชน์กว่าหรือเปล่าเนี่ยพื้นฐานการขายจะบอกเสมอว่าเอาแค่ขายปากกาเนี่ยคุณถามก่อนก่อนที่จะ present ว่าปากกาคุณเทพอ่ะคุณถามลูกค้าก่อนว่าเนี่ยชอบปากกาสีอะไรเห็นไหมดีกว่าไหมหรือว่าชอบใช้งานในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ให้เลือกระหว่างทนทานหรือสวยงามเน้นอะไรเป็นพิเศษ ชอบปากกาลูกลื่นหรือหมึกซึมเห็นไหมคือไอ้คำถามพวกนี้มีประโยชน์ยังไง เวลาคุณนำเสนอไงมันจะได้ตอบโจทย์ไอ้คำเนี้ยเช่นลูกค้าบอกว่าต้องการปากกาสีแดงนะครับต้องการปากกาที่เน้นหรูหราต้องการปากกาที่เน้นเป็นหมึกซึมไอ้ปากกาเนี้ยนี่มันปากกาวิศวะเนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์แล้วใช่ปะก็จะได้เลือกปากกาอื่นมานำเสนอแทนนะครับที่มันตอบโจทย์กว่าเนี้ยพื้นฐานการขายง่ายๆก็คือว่าเริ่มจากถามก่อน นะครับจริงๆในหนังเนี่ย ต่อมานะมันจะมีฉากในตำนานอันนึง ในหนังเนี่ยก็คือว่าจอร์แดนเนี่ยเขา จะ recruit ทีมขายใช่ไหมก็จะเป็นแบบคนแถวบ้านที่เขารู้จักกันแหละแล้วก็เขาก็ถามลูกน้องไปอ่ะเฮ้ยขายปากกาให้หน่อยขายปากกาให้หน่อยมีอยู่คนหนึ่งชื่อแบรดผมจำได้เลยไอ้แบรดเนี่ยมันก็โอเคให้ขายปากกาใช่ไหม แบรดก็เลยถามจอร์แดนว่า เนี่ยช่วยรบกวนเซ็นลายเซ็นลงบนทิชชู่ให้หน่อย อันนี้ที่ผมจำได้นะจอร์แดนบอกว่าโอ้ I ไม่มีปากกานะครับนั่นแหละ supply and demand นะครับมันคือการสร้างความต้องการนะพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันง่ายกว่านี้นะสร้างความต้องการหมายความว่าก็จอร์แดนถามคำถามไงว่ามีปากกาหรือเปล่าพอคนนั้นไม่มีปากกาแล้วแบบต้องเซ็นชื่อเดี๋ยวนี้แล้วอะแต่คุณไม่มีปากกาอ่ะดังนั้นคุณก็ต้องซื้อปากกาจากผมละจะได้แบบเอามาเซ็นชื่อนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะดูว่ามันเอามาใช้กับการขายจริงยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณขายพวกโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยคุณขายโซลาร์เซลล์ใช่ไหม แทนที่คุณจะ present หลับหูหลับตาว่าโอ้โหโซลาร์เซลล์คุณเทพประหยัดไฟอย่างเงี้ยคุณถามก่อนถามลูกค้าว่าเนี่ยปกติค่าไฟเท่าไหร่ ลูกค้าบอกว่าโอเคเดือนละ 4-5 พัน 6,000 7,000 อะไรก็ว่าไป เราก็ถามจี้ไปอีกว่าเนี่ย 4-5 พัน 6,000 ที่ลูกค้าจ่ายทุกเดือนน่ะเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่แบบ ปวดหัวหรือเปล่าเป็นภาระหรือเปล่า ร้อยทั้งร้อยก็ต้องบอกว่าภาระอยู่แล้วค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตทุกอย่างถ้ามันลดได้อะใครก็อยากลดครับลูกค้าเริ่มเป็นไงเริ่มกังวลแล้วเห็นไหมพอกังวลเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะฟังอะไรที่มันแก้ปัญหาเรื่องค่าไฟได้แล้วนะครับเราก็ค่อยๆนำเสนอได้ไงเห็นไหมฮะว่า ถ้าเกิดมันมี solution ล่ะที่สามารถตอบโจทย์เรื่องค่าไฟทำให้ค่าไฟลดลงอย่างเงี้ยก็คงจะดีนะครับก็คงจะดีไม่น้อยเห็นไหมลูกค้าเขาก็จะตระหนักแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งที่จะแก้ปัญหาหรือว่าตอบโจทย์ให้เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถามคำถามแล้วอ่ะเราต้องทำให้ลูกค้าเกิดความต้องการนะครับก็หลายๆเคสเนี่ยถ้าเราขายสินค้าในเชิงแก้ปัญหาเนี่ยให้ถามคำถามจี้ไปที่ปัญหา อย่างเช่นว่าโซลาร์เซลล์มันจี้เรื่องอะไรมันจี้เรื่องค่าไฟใช่ไหมหรือรถ EV อย่างเงี้ยมันควรจะจี้เรื่องอะไรก็ต้องจี้ค่าน้ำมันถูกไหมครับหรือว่าไอ้ที่ดูดฝุ่นแบบใหม่อย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบไร้สายอย่างเงี้ย มันจี้เรื่องอะไรก็จี้เรื่องว่ามีสายมันเป็นไงมีสายเนี่ยลูกค้าเห็นด้วยไหมว่ามันแบบไม่ค่อยสะดวกมันจะต้องแบบหาปลั๊กอะถ้าไม่มีปลั๊กก็เรียบร้อยแต่ไร้สายคือมันสะดวกมันหิ้วง่ายเห็นไหมฮะมันก็จะต้องถามก่อนเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตอบคำถามที่มันเขาเรียกว่าเข้าทางคุณสมบัติเขาเรียกว่าเชื่อมโยงคุณสมบัติเข้าด้วยกันนะครับมันก็จะทำให้ต่อมาเนี่ยคือการ present และก็จะตอบโจทย์มากขึ้นนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของ อย่างเช่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเอาตอบโจทย์อันแรกก่อนเลยก็คือว่ามันจะ save ค่าไฟได้เท่าไหร่ถูกไหมครับหรือว่าปากกาก็ได้เช่นคุณถามคำถามลูกค้าแล้วแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเห็นด้วยแล้ว อย่างเช่นว่าอาจจะขายปากกาตัวนี้ลองดูดีๆนะอันนี้มันเป็นปากกาวิศวะสมมติคุณมีแต่ปากกาแบบนี้ด้วยไม่ได้มีปากกาหมึกซึมอะไรเงี้ย คุณก็ต้องถามลูกค้าไปประมาณนึงพื้นฐานเนี่ยชอบปากกาอะไรในแนวไหนเนี่ยไม่สำคัญลูกค้าก็ตอบมาเนาะ คุณต้องเริ่มถามคำถามที่เข้าทางปากกานี้เช่น ลูกค้า สมมติลูกค้าตอบมาคำหนึ่งว่าเนี่ยเขาจะต้องออกไปไซต์งานบ่อยๆไปไซต์งานไปดูงานนอกสถานที่ไปดูไซต์ลูกค้าอย่างเงี้ยซึ่งแบบอาจจะเป็นสมบุกสมบันนิดนึงเราก็ถามว่า เห็นด้วยไหมครับว่าถ้าพกปากกาหมึกซึมที่ราคาแพงเนี่ยโอกาสที่มันอาจจะตกหรือว่าหล่นจากปกเสื้อเวลาเราก้มเวลาเราขึ้นลงอะไรเงี้ยทำให้ปากกาที่มันแพงๆเสียหายได้เห็นไหม ลูกค้าก็น่าจะตอบว่าไงก็ใช่สิใช่ไหมครับ จะเอาปากกาหรูหราเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยไปออกไซต์งานนะโอเคมันเท่มันสวยนะแต่มันไม่เหมาะกับสถานการณ์นะครับลูกค้าก็เริ่มตระหนักแล้วว่าเออจริงว่ะคุณจะได้ present อะไรเนี่ยครับ present ว่าปากกาเนี้เป็นปากกาเขาเรียกว่า engineer pen นะครับก็คือปากกาที่ทนทานมากตอบโจทย์ในเรื่องของการทำให้ลูกค้าเนี่ยออกไปไซต์งานเวลาไปต้องเขียนเอกสารอะไรแล้วอยู่นอกสถานที่ต่อให้มันตกต่อให้มันแบบ ชำรุดเสียหายเนี่ย มันทนทานมากนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยทนทานจริงๆเหมาะกับ แบบจุดประสงค์ในการแบบทำงานสมบุกสมบันครับอันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์กว่าเห็นไหม มันก็สามารถนำเสนอที่มันเข้าทางเราได้เหมือนกันนะครับต่อให้เราเนี่ยมีสินค้าแค่เป็นปากกาสีนี้แท่งนี้อย่างเดียวด้วยนะตอนแรกอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะลูกค้าอยากได้เป็นหมึกซึมอย่างเงี้ยเป็นปากกาดำหมึกซึมเนี่ยแต่ว่าเราสามารถถามให้มันเข้าทางเราก็ได้นะครับทีเนี้ยจอแดนก็จะบอกว่าเวลาเราเขาเรียกเปิดการขายเสร็จแล้วเปิดใจใช่ไหมเพราะมันตอบโจทย์ไงเปิดใจอย่าลืมพูดเรื่องปิดการขายนั่นเองครับปิดการขายเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรอาจจะเขาเรียกว่าการ รวบรัดนะครับพาให้ลูกค้าไปสู่การจ่ายเงินนั่นเองครับอย่างเช่นถ้าเป็นแบบธรรมชาติเนี่ยเช่นจะรับปากกากี่แท่งดีครับการถามจำนวนการถามปริมาณใช่ไหมหรือว่าถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยจริงๆผมมีสีแดงสีน้ำเงินด้วยนะครับแล้วก็สีเขียวด้วยชอบสีอะไรครับ ลูกค้าจะได้เลือกไงพอเลือกแล้วก็ไงก็จะได้ตัดสินใจซื้อหรือการบอกโปรโมชั่นก็ได้โปรโมชั่นก็เป็นมุกปิดการขายยอดนิยมอยู่แล้วโปรโมชั่นก็มีอะไรเช่น หมดเขตใช่ไหมครับเช่นปากกาเนี้ยคือเหลืออยู่แท่งเดียวเหลืออยู่ไม่กี่แท่งเนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจซื้อผมจะได้ล็อกให้ลูกค้าเลยหรือว่าส่วนลดพิเศษก็ได้ครับส่วนลดที่จะบอกว่าเนี่ยมี เวลาที่เป็นขีดจำกัดเช่นแบบอาจจะหมดเขตภายในวันนี้หรือสัปดาห์นี้อย่างเงี้ยเพื่ออะไรกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจนั่นเองครับนะก็หวังว่านะจะเข้าใจคำว่า Sell Me This Pen เนี่ยนะมากยิ่งขึ้นนะถ้าผมสรุปรวมกันเนี่ย มันก็คือหลักการของ ตัว คำถามก่อนนะเวลาจะขายอะไรถามคำถามก่อนนะครับถามให้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะขายเนี่ยนะครับพอลูกค้าแบบเล่าอะไรมาแล้วเนี่ยเก็บข้อมูลฟังดีๆแล้วก็ present คุณสมบัติก่อนปากกามันมีคุณสมบัติก็ตามนี้แหละเอาคุณสมบัติที่มันตอบโจทย์ไว้ก่อนนะครับตอบโจทย์เนี่ยจากนั้นก็กระตุ้นการซื้อด้วยการทำให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเฮ้ยมันน่าต้องการนะหรือว่ามันมีปัญหานะถ้าเกิดคุณไม่รีบซื้ออย่างเงี้ยอย่างเช่นเราไปจี้เรื่องปากกาอย่างเงี้ยขอทวนอีกที ปากกานี้มันเป็นปากกาสมบุกสมบันใช่ไหมเราก็ควรถามเกี่ยวกับว่ากิจกรรมนอกสนามลูกค้าออกนอกสถานที่หรืออะไรที่มันแบบ ต้องไปเจอเดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยจะมาใช้หมึกซึมมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมเราก็ต้องถามให้เขารู้สึกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่า ปากกาหมึกซึมแพงๆแล้วมันตกเสียหายจะทำยังไงใช่ป่ะเพราะมันไม่ทนอย่างเงี้ย คุณจะได้ ใช้ปากกาที่มันตอบโจทย์กว่าเนี่ยแหละครับเวลาลูกค้าเขาเห็นด้วยแล้วว่ามันตอบโจทย์เนี่ยคุณก็ อย่าลืมกระตุ้นให้เขารีบซื้อนะครับเช่นจำนวนจำกัดให้เลือกปริมาณเลือกสีอย่างนี้นะครับก็จะสามารถปิดการขายได้จริงๆแล้วเนี่ยแหละครับพื้นฐานการขายแทบทุกอย่างนะครับมาจากเรื่อง ขายปากกานะครับนะอันนี้คือพื้นฐานที่วัดผลนักขายได้หลายอย่างจนถึงวันนี้ ก็12ปีได้แล้วมั้งหนังเรื่องนั้นนะครับโอ้โหถ้าเป็นรุ่นก็คือแบบ2รอบได้ครับตั้งแต่ป.1 ยันเข้ามหาลัยนะครับวันนี้ก็ยังเป็นที่นิยมในการสัมภาษณ์พนักงานขายด้วยคำถามนี้อยู่นะครับหวังว่าจะเข้าใจครับเรื่องของแก่นแท้การนำเสนอขายปากกามากยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับแล้วถ้าใครมีความเห็นหรือมีคำถามเกี่ยวกับการขายเนี่ยก็ส่งมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี